อ้าวลูกหลานอยู่ในความสงบ มีอะไรหลวงพ่อจะพูดอะไรให้ฟัง <coughs> วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2559 วันนี้ก็ เป็นวันหนึ่ง ที่ พวกเราได้มาร่วมกันทำบุญ แล้วก็ขาดไปหลายคนเมื่อวานนี้ก็ขาดไปหลายคนวันนี้ก็เห็นขาดเพราะว่า พวกเราไปทำบุญวัดต่างๆเพราะช่วงนี้เป็นช่วงกฐินอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเมื่อวานนี้ <coughs> ต่างคนก็ต่างมีญาติโกโหติกาพี่น้อง ไปทอดกฐินตามวัดต่างๆพวกเราก็ต้องไปช่วยกัน ทำบุญ แต่ถึงยังไง ที่วัดของเราก็ผ่านไปแล้วล่ะ แล้วก็วัน กฐินก็ วันเดือน12 เพ็ญเป็นวันสุดท้ายของกฐิน ในพุทธศาสนา ต่อไปถ้าหากว่าใครจะจัดใหญ่ขนาดไหนถวายมากขนาดไหน ก็เป็นเพียงผ้าป่า กฐินมีกำหนด1 เดือนออกพรรษา เพราะนั้นต่างคนก็ต่าง ร่วมมันรวมกัน ทอดกฐินสามัคคี สรุปแล้วก็คือส่วนหนึ่งก็ เพื่อหาทุนให้กับวัดวาศาสนาเพราะพวกเราเป็นพุทธศาสนิกชนเป็นพุทธบริษัท เป็นบริษัทของพุทธะ ต้องให้การสนับสนุนบริษัท บริษัทจะอยู่ได้ก็ต้องคนในบริษัทให้ความสำคัญ ถ้าหากว่าคนในบริษัทไม่ให้ความสำคัญ บริษัทนั้นก็ อยู่ไม่ได้เหมือนกัน ผลในสุดพังทลายในที่สุด นี้ก็เหมือนกันเราเป็นพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัท เราก็ช่วยกัน ดูแลบำรุงพระพุทธศาสนา ถ้าอีกพวกอีกพูดอีกแบบหนึ่ง ก็เหมือนกับว่าพระอยู่ในวัดนี่ได้เปรียบ แต่ตามไม่จริงให้พวกเรามาบวชสิ เพื่อไม่ให้เสียเปรียบกัน พวกเราก็บวชไม่ได้ แต่พระในวัด อยู่ในวัด ท่านเป็นผู้เสียเปรียบเป็นผู้เสียสละทุกอย่าง ขนาดผมอยู่ในหัวของท่านก็ยังปงทิ้ง ถ้าชาวบ้านเขาใช้ เพชรนิลจินดาประดับตกแต่ง แก้วแหวนเงินทอง ผ้าก็ หลากสี แต่พระใช้ผ้าสีเดียว ผืนใหญ่อีกต่างหาก ไม่ว่าไปงานไหน งานมงคลงาน อวมงคล <coughs> งานแต่งงานงานศพ ก็ใช้ผ้าสีเดียว อยู่ องค์เดียว ฉันมื้อเดียว มีแต่แนว ถ้าจะคิดแล้ว มีแต่เรื่องเสียเปรียบ พวกชาวบ้านทั้งนั้น เพราะนั้น เรา ที่พ่อท่านเสียสละ มาบวชในพุทธศาสนาพวกเราทำไม่ได้เป็นคณะศรัทธาญาติโยมนะเราจึงได้นับถือพระพุทธศาสนานับถือพระนะ แล้วก็วันนี้ คณะทรัพย์สินลูกหลาน คณะลูกหลานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ที่ได้มาปฏิบัติธรรม มาคืนที่สองผ่านไปแล้ว สรุปแล้วก็คือ2 คืน 3 วัน วันนี้กับพวกเราคณะลูกหลานก็จะได้กลับละ รวม30 คน ชื่อโครงการกลุ่มพลังปัญญา เริ่มโดย5ภาคีได้แก่มูลนิธิมั่นพัฒนากองทัพบก SCG สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แห่งชาติและหอการค้าไทย อันนี้ก็คือกลุ่มพวกเรา กลุ่มหัวหน้ากลุ่มชั้นปัญญาชน แต่ควรจะได้ เอาคุณธรรมศีล ธรรมจริยธรรม เข้ามาสู่จิตใจของ พวกคณะของพวกเรา ขอให้พวกเราทุกๆท่าน เมื่อ มาอบรมหรือว่า มาทัศนศึกษา หลวงพ่อเองก็ไม่คิดว่าพวกเราจะได้เห็นของดีทุกอย่าง ในวัดของหลวงพ่อ สิ่งที่ไม่พึงปรารถนาก็มี ไม่ว่าไปณสถานที่ใด แต่ถ้าเรามีปัญญา เราก็ต้องเลือกสรรเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ อันไหนที่เป็นประโยชน์เราก็เอาอย่างนั้นเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ สำหรับ ผู้ที่เข้ามาศึกษาที่มาดูคงจะไม่เสียทั้งหมด และก็คงจะไม่ได้ดีทั้งหมด เหมือนกับ แมลงภู่แมลงผึ้ง ที่มันฉลาด มันไปเอาแต่เกสรดอกไม้ที่เป็นประโยชน์กับรวงรังของมัน เมื่อได้ เกสรแล้วก็เอามา บำรุงรังของมัน แต่ถ้าว่า ผึ้งงานที่มันโง่ มันก็คงจะไปแทะเอาเปลือกไม้กิ่งไม้แห้งๆเอามาใส่รัง ก็ทำให้รกรังเฉยๆแต่ถ้าผึ้งฉลาด มันก็ต้องเอาของที่ มีประโยชน์ต่อรังของมัน นี้ก็เหมือนกัน พวกเราไปในสถานที่ต่างๆไปต่างประเทศก็ดีไปศึกษา เราก็ต้องไปเอาของที่ดีของเขามาใช้ ให้เกิดประโยชน์ แต่บางครั้งบางคน หลวงพ่อเห็นลูกหลานของเรา สมัยก่อน ไปศึกษา พอต่อมาฝรั่งเขาทำอะไรก็ทำตาม ฮิปปี้ฮิปปี้ฮิปปี้ ก็เลยไปเรียนเขามาหมด เอามาเข้ามาแปลว่าเอาขยะเข้ามาในประเทศชาติ นี้ก็เหมือนกันเราไปณสถานที่ใดเราต้องใช้สติใช้ปัญญาต้องใช้การเลือกสรร ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเลือกทั้งนั้นแหละ อย่างพุทธศาสนาอย่างพวกเราเข้ามาเนี่ย ศาสนาทุกศาสนา ดีด้วยกันทั้งหมด แต่จะให้ดีทั้งหมดนั้น เราต้องวิเคราะห์ มันต้องมีต่างกัน รถ ทุกคันที่วิ่งในถนน ดีทุกคัน แต่ว่า อันไหนดีกว่ากันมันต้องมีดีกว่า ราคามันแพงกว่า เงินทุกสกุล มีคุณค่า แต่ว่า ทำไมเอามาใช้เงินกระดาษเหมือนกันทำไมมีคุณค่าต่างกัน ต้องมีคุณค่า ต้องมีเหนือกว่า สรุปแล้วคือทุกสิ่งทุกอย่างคนทุกคนดีหมด ดีคนดี แต่ดีมากน้อยต่างกัน คนแต่ละคนมากต่างกัน อย่างพระก็เหมือนกัน พระในพุทธศาสนาในยุคนี้สมัยนี้ครูบาอาจารย์ หลวงตามหาบัว เป็นผู้ ในความในสายตาของหลวงพ่อแปลว่าท่านเป็นผู้รอบคอบที่สุด ได้ทั้งคดีโลกและคดีธรรม คดีโลกท่านก็ช่วยประเทศชาติ หาทองคำเข้าคลังหลวงถึง13 ตัน หาได้ที่ไหนพระอยู่ในป่าดงพงไป แล้วก็หาทองดอลลาร์เขาอีกได้10 กว่าดอลลาร์ แต่ลูกหลานบางคนก็ มองมุมอีกมุมมองหนึ่งใช่เลยสิ หลวงตามหาบัวเอาเงินคนอื่นทองคนอื่น เข้ามาไว้ในคลังหลวง ไม่ใช่เงินตัวเองแม้แต่หน่อยเดียว แต่ให้ตัวเองหาด้วยสิคนที่พูดหาด้วยสิ ไปแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวให้คนอื่นให้เกิดศรัทธา จะหาทองอย่างที่หลวงตาเนี่ยทำได้ไหม ตัวเองก็พูดไม่ได้อีก พอไปพูดไปมีแต่เขาจะเอากล่องแขนใส่แขนให้เท่านั้นแหละค้อนตะพดอีกต่างหาก นี่แหละ อันนี้มันพูดได้แต่เราก็ต้องรู้จักคุณค่าต้องเหนือกว่า พูดที่เหนือกว่าเหนือกว่าอย่างไร นี่แหละคนมันต่างกัน เพราะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกต้องเลือก พวกเราต้องให้เลือก อย่างพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันที่ท่านได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ท่านก็เห็นผู้บวชก่อนก็มีตั้งเยอะแยะ แต่ท่านก็เลือกโมคคลากสารีบุตรเป็นอัครสาวกของท่าน เลือกพระอานนท์เป็นพุทธอุปถาก แต่ถ้าขนาดพระพุทธเจ้าท่านได้ ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วท่านยังเลือก เพราะนั้นสิทธิมนุษยชนก็เหมือนกัน สิทธิมนุษยชน เราจะไปตีเสมอกันก็ไม่ได้ ในคนทำงานสิทธิมนุษยชนก็ว่าเสมอกัน เห็นคนในถนนออกมาทำงานด้วยกันสิเป็นยังไงทำไมมาคัดสรรทำไมมาสอบทำไมมาเลือกทำไม อันนี้มันก็ต้องเลือกอีกเหมือนกันเพราะในโลกต้องเลือกนะ เลือกว่าดีใครดีกว่ากัน เหนือกว่ากัน มีสติปัญญารอบคอบมีน้ำใจต่างกัน นี่แหละ อันนี้หลวงพ่อพูดเป็นกลางนะไม่ได้เข้าข้างนู้นข้างนี้อย่างพุทธศาสนาก็เหมือนกัน ศาสนาสุขศาสนาสอนให้เป็นคนดีใช่ แต่ว่าต้องวิเคราะห์ดูว่า มีคุณค่ามีประโยชน์อย่างไร เหนือกว่ากันอย่างไรอันนี้พวกเราใช้สติใช้ปัญญาวิเคราะห์นะ เราจะรู้ได้เหมือนกับเงิน หรือรถในถนน ทำไมรถวิ่งได้เหมือนกันทำไมคุณค่าราคาจึงต่างกัน นี่แหละมันบอกอยู่ในตัวเสร็จนะ เพราะนั้นสองทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนกันการเลือกคบการคบค้าสมาคม เป็นหน้าที่ของผู้มีปัญญานะพุทธศาสนิกชนพระพุทธเจ้าท่านสอน ดูก่อนสารีบุตรที่ตถาคตพูดไปนี่ตรัสไปนี่เธอเชื่อไหม ยังก่อนพระเจ้าข้า เพราะข้าพระองค์ยังไม่ได้นำไปปฏิบัติ ยังไม่ได้นำไปกลั่นกรอง ให้ถี่ถ้วน เสียก่อนข้าพระองค์ยังไม่เชื่อ นี่แหละสงฆ์ทั้งหลายให้ฟังเอาไว้ ฟังอะไรออกมาแล้วอย่าเพิ่งเชื่อต้องนำไปปฏิบัติกลั่นกรองให้ดีซะก่อน เอาท่านสารีบุตรเป็นตัวอย่าง อันนี้คือหลักธรรมคำสอนของพุทธะ สรุปแล้วคือท่านให้ใช้ปัญญา ใช้ความรอบคอบในการเป็นอยู่เพราะนั้น ลูกหลานทรัพย์สินก็เหมือนกัน การที่จะทำอะไรการที่จะคิดอะไร การที่จะนับถืออะไร การที่จะเชื่อถืออะไร เราจะไป คนโบราณถือมาแล้วก็ถือไป คนที่น่าเชื่อถือได้ บอกเรา เราก็เชื่อไปไม่ใช่ ขนาดพระพุทธเจ้าเป็นบรมครูเป็นอาจารย์ของท่านสารีบุตรที่เคารพอย่างมาก แต่พระองค์ตรัสมาพระสารีบุตรยังแบ่งรับแบ่งสู้ เพราะนั้นหลักของพุทธศาสนา ท่านให้ใช้ปัญญาในการวิเคราะห์ในเรื่องต่างๆ เพราะนั้นขอฝากไว้กับพวกเราพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทคนในชาติไทยของเรา แต่ทุกวันนี้ เราก็บอกว่า ใน คิง หรือว่าพระเจ้าเป็นดิน ในโลกที่พวกเราเกิดมาในยุคนี้ เราก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ย เป็นผู้ทรงคุณธรรมเป็นผู้เลิศประเสริฐ มองไกล กว่าบรรดากษัตริย์ที่เรา ที่เห็น และข้าพเจ้าแผ่นดินทุกพระองค์ ตั้งแต่ร.1ถึงร.9แต่มีคุณค่าทุกองค์แต่จะให้เสมอกันก็คงเป็นไปไม่ได้อีกเหมือนกัน พระองค์ท่านก็ แต่พระปรีชาสามารถของแต่ละองค์ต่างกัน แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรามองไกลนะหลวงพ่อว่านะ โครงการพระราชดำริของพระองค์ มากมายมหาศาลทีเดียวคนคนเดียวทำได้ขนาดนี้ไม่ใช่ธรรมดา แต่เมื่อพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ พระองค์ก็คงจะท้อพระทัยเหมือนกันนะ หลวงพ่อทราบว่าพระองค์ นั่ง รถเข็นมา ทอดพระเนตรที่แม่น้ำเจ้าพระยาในศาลา เอ๊ะทำไมคนเขาจึงเกลียดชังเรานัก เราได้ทำอะไรให้กับเขามีแต่เราทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมาโดยตลอด เขาทำไมเขาจึงเกลียดชังเราเขาเกลียดชังเรา ด้วยเหตุอันใด อันนี้เราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่เราก็เห็นในหนังสือพิมพ์ สรุปแล้วก็คือพระองค์ก็น่าจะคิดอย่างนั้นเหมือนกันเพราะพระองค์หูกว้าง ตาสว่างรู้หมดทุกอย่าง แต่ผู้ที่ไม่รู้จักความนะพ่อแม่ไม่สอน นั่นแหละมองไม่เห็นคุณงามความดีของพระองค์ท่าน แต่ตามจริงพระองค์ท่านทำคุณอุปการให้กับประเทศชาติมองไกล ทุกอย่างทั้งมองทั้งชาวเขามอง อะไรต่อไม่อะไรโครงการ เสียสละให้กับประเทศชาติ เป็นเวลาทั้ง70 ปี นี่แหละอันนี้คือผลงานของพระองค์ท่าน ดูสิ สมัยก่อนพวกเรายังเป็นเด็ก พระองค์บอกว่าประเทศชาติชาติไทยของเราเนี่ยมีแต่ตัวดำๆเด็กๆแกลนๆ เพราะไม่มีนมกิน ท่านยังไปติดต่อประเทศเดนมาร์ก ไปขอนมจากเดนมาร์ก เขาก็ถวายท่านมาแม่โคนม จากนั้นก็ต้องเอามาเลี้ยงโคแดงและ โคหนองโพนะ เพื่อให้เด็กได้กิน เด็กทุกวันเห็นไหม มีแต่ตัวโตๆขึ้นมา เด็กรุ่นใหม่ที่พวกเราเห็นลูกหลานของเราเนี่ยมีตัวใหญ่ๆสูงๆทั้งนั้นเลย ต่างจากพวกเรานี่แหละ อันนี้พระองค์มองไกล พระองค์มองได้อย่างไรสมัยนั้นนะ แล้วก็พร้อมกันอีกเนี่ยท่านไปเห็นไปที่ประเทศไหนจะเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติ ท่านก็ไปเห็นปลานิลอีก ไปขอปลานิลจากญี่ปุ่นมา ทั้งญี่ปุ่นเขาก็ถวายท่านมาท่านก็มาเลี้ยง ทุกวันในปลานิลแต่พระองค์ไม่เสวยปลานิล ท่านบอกว่าท่านเป็นคนเอามาแล้วเอามาก็เหมือนกับลูกหรือเหมือนกับ ที่เป็นอันนั้นเอามาแล้วก็จะมากินเขานะเสวยเขานะไม่น่าจะถูกนะ ดูสิท่านมีน้ำใจถึงขนาดนั้นแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านมีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ลึกซึ้งมากที่หลวงพ่อมองดู ในหลายๆมุม ที่พระองค์ท่านทำคุณูปการให้กับชาติบ้านเมือง สมัยไหนบ้านเมืองปั่นป่วน ท่านก็เรียกเข้ามา อย่างสมัยนั้นท่านจำลองกับท่านประยูรคา สุจินดาคาประยูร ท่านก็สอน ถ้าพวกท่านทั้งหลายชนะนะแต่ประเทศเป็นผู้ย่อยยับพวกท่านต้องคิดให้ดีนะ แน่ ท่านเอาคำพูดไหนนะมาตรัสมาพูด ทุกคนก็ต้องยอมสยบใช่ประเทศมันย่อยยับนะ นี่แหละ อันนี้แหละคือพระองค์ท่านทำคุณูปการให้กับชาติบ้านเมือง ชาติสรุปแล้วก็คือนี่แหละเราก็ต้องเชิดชูยกย่องว่า ต้องเลือกว่าพระองค์เป็นผู้เลิศเป็นผู้มีคุณค่ามีประโยชน์ ต่อ ลูกหลาน สมควรยิ่งเป็นร่มโพร่มไทร ของพวกเราเป็นร่มโพร่มไทรสองพระสงฆ์นิกร ถ้ามีอย่างพระองค์ ปกป้องประเทศชาติแต่หลวงพ่ออยากจะให้พระองค์ หนุ่มเหลือเกินในช่วงที่เสื้อเหลืองเสื้อแดงนะ แต่นี่เสียแต่พระองค์อายุมากแล้วไม่รู้จะทำยังไง ลูกหลานทะเลาะกันมีจะทำตาพิบพิบพิบเท่านั้นเอง เหมือนกับองค์หลวงตามหาบัวของเราเนี่ยโค้งสุดท้ายเนี่ยเย้วเย้วเย้ว ไล่คนนั้นไล่คนนี้ ท่านก็ไม่รู้จะทำยังไงอายุตั้งเท่า90กว่าท่านก็มองตาพิบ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  เท่านั้นเอง ท่านก็คงคิดโอ้ อยากจะให้ข้ายังหนุ่มเหลือเกิน ข้าจะปราบมันลาบคาบพวกนี้ หลวงพ่อว่านะ โค้งสุดท้ายของหลวงตาลูกหลานที่หลวงพ่อพูดคงจะไม่เกินเลยนะ แต่หลวงตาเนี่ย เมื่อหมดคล้ายๆกับว่าหมดแรงที่จะพูดนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เพราะนั้นขอให้พวกเราในฐานะลูกหลานเหลนทั้งหลายคนในชาติ เมื่อพระองค์ สวรรคาลัยใหญ่อยู่ในบรมโกศให้พวกเราเป็นคนดีสรุปแล้วแต่นี้ ให้คิดดีทำดีพูดดีสิ่งไหนจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองเราต้องเป็นคนดี ในขณะที่ พระบรมศพยังไม่ได้ถวายพระเพลิง ลูกหลานทุกคน ควรจะสำนึกว่าข้าพเจ้าจะต้องเป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดี จะไม่ให้ผิดกฎหมายบ้านเมืองไม่ให้ผิดคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรม ให้รักกันคนในชาติให้มีเมตตาต่อกัน มีน้ำใจต่อกัน ขโมยโพยโจรอย่าได้มีอย่าได้มีการรังแกเบียดเบียนกัน ให้เป็นคนดีด้วยกันทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งวงศาคณาญาติญาติมิตรสหายทุกคู่ทุกคน ให้เป็นแนวความคิดเดียวกัน เพื่อเอาคุณงามความดีบูชา พระคุณของพระองค์ท่านพระบาทสมเด็จ เมื่อพระองค์ สิงสถิตอยู่ณ สวรรค์ชั้นใดภพภูมิใด ถ้าเห็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์เป็นคนดีพระองค์คงจะปลื้มปีติในจิตใจเหมือนกันนะ แต่ว่าพวกเรามีการทะเลาะเบาะแว้งกันเมื่อพระองค์สวรรคตไปแล้วพระองค์ก็คงไม่สบายพระทัยเหมือนกัน เพราะในหลักของพุทธศาสนาตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิดนะ วิญญาณนี่รถคันนี้หมดสภาพ รถคันนี้หมดสภาพจากนั้นดวงวิญญาณก็ออกจากร่างไป ออกจากร่างคือออกจากรถไป คือโซเฟอร์จะออกจากรถไป แต่ก่อนที่จะออกจากรถไปโซเฟอร์คนนั้นมีเงินในกระเป๋าหรือเปล่า ได้มีบัตรเครดิตหรือเปล่า ได้ทำเอาเงินไว้ในธนาคารฝากฝังไว้หรือเปล่า แต่ถ้าว่าพวกเราออกจากรถคันนี้ไปแล้วนะไม่ได้คิดเมื่อยังมีชีวิตอยู่มีแต่เที่ยวตลอนตลอนตลอน กินเหล้าเมายาสุรานาลีภาชีกีฬาบัตรสิ่งที่มันชั่วขนเข้ามาหาตัวเองทั้งหมด เมื่อตายไปแล้วนะไม่มีบุญ คนไม่มีบุญก็ตกต่ำเลย แต่พระองค์ท่านสร้างแต่คุณงามความดี เมื่อพระองค์ท่าน สวรรคตไปแล้วนะพระองค์ก็ต้อง ได้เสวย บุญกุศลเป็นเพื่อนสองของพระองค์พระองค์สถิตอยู่ณที่ใดถิ่นใด พระองค์ก็คงจะมีความสุข เกษมสำราญทุก แห่งที่พระองค์ได้ทรง ไปในภพภูมินั้นๆ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ พวกเราก็ ถึงจะรัก ถึงจะ รับผิดชอบขนาดไหนก็ตามอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว อีกสักวันหนึ่งข้าพเจ้าจะต้องทิ้งทั้งหมด ก็เหมือนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราถึงท่านจะรักประเทศชาติบ้านเมือง ทำคุณูปการให้กับประเทศชาติขนาดไหน แต่อีกสักวันหนึ่งถึงคราวหนึ่งถึงจุดจบพระองค์ก็ต้องได้ทิ้ง ทั้งหมด อย่างพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันบรมครูของพวกเรา ต้นศาสดาต้นศาสนา เมื่อพระองค์ ประกาศพระศาสนาอายุ80ปีพระองค์ก็ได้ ปรินิพพานทิ้งทั้งหมดอีกเหมือนกัน พวกเราท่านทั้งหลายเป็นใคร จะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายอย่างนั้นใช่ไหมอันนี้ก็ให้ถามตัวเองให้มองตนเองเหมือนกัน อันไหนคุณงามความดีอันไหนคือดีรู้ไหมดี ถ้าเป็นดีแล้วก็ควรจะเอาความดีเข้ามาสู่จิตใจของพวกเรานั่นแหละเลิศประเสริฐ สิ่งที่มันชั่วอย่าทำ ถ้าทำลงไปแล้วกรรมชั่วให้ผลตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเมื่อภายหลัง เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะลูกหลานทุกคนนะพระเณรทุกองค์นะศรัทธาญาติโยมทุกหมู่เหล่าตลอดถึงหลวงพ่ออินด้วยนะ ก็ให้ประกอบคุณงามความดีด้วยกันทุกคนนะจะร่มเย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจตลอดไป ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพร สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปวาสิโต สัพพเว รมาติกันโต นิบุโต จตุวังภาวะสัพพิติโย ชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภาวะตวันตรายโย สุขี โยโก ภาวะอภิวันทนาสีเลสนิจ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ปาลังอายุวัฏโก ธนาวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏ วันนาวัฏโกสุขวัฏโก โหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสัตุจุปัฏฐวะอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสะสยสิทธิทนังลาภัง ภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพ คังโวติจยสวัสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตภวตุสัพ ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา เวนัสธาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพมัง ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสธาโสทิภาวัน ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสธาโสทิ ภาวันตุเต